ลูกเสือลูกเสือไว้สักสิลูกผู้ชาย ลูกเสือลูกเสือไว้ลายสิลูกเสือไทย รักเกียรติรักวินัยแข็งแรงและอดทน เราจะบำเพ็ญ แม้ลำบากตรากตรำก็จะทำให้สำเร็จ ทำทำทำข้าจะทำว่าจะทำเสียชีพอย่าเสียสัตย์รักชาติให้มันไว้ ดังงานอันเกรียงไกรพระมงกุฎองค์ประธาน ลูกเสือลูกเสือไว้สักสิลูกผู้ชาย ลูกเสือลูกเสือไว้ลายสิลูกเสือไทย รักเกียรติรักวินัยแข็งแรงและอดทน เราจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แม้ลำบากตรากตรำก็จะทำให้สำเร็จ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องลูกเสือเนตรนารีสามัญนะคะสำหรับในคลิปนี้เราจะให้เรียนรู้เกี่ยวกับเงื่อนผูกแน่นเป็นเงื่อนที่ใช้ในงานบุกเบิกนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภท ก็คือ 1 คือเงื่อน ผูกกากบาท 2 ก็คือผูกทะแยง และ 3 ก็คือการผูกประกบ ประกบก็จะมีประกบ 2 ประกบ 3 ประกบ 4 ซึ่งในแต่ละแบบนั้นก็จะมีวิธีการผูกที่แตกต่างกันไป จะขึ้นต้นด้วยเงื่อนอะไร และจะจบด้วยเงื่อนอะไร รูปแบบจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีพี่น้องลูกเสือและเนตรนารีสามัญทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการผูกแน่น อันดับแรกเลยก็จะเป็นประเภทผูกประกบ ผูกกากบาท และผูกทะแยง จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ผูกประกบมีหลายชนิดด้วยกันนะคะ เช่น ผูกประกบ 2 ผูกประกบ 3 ผูกประกบ 4 แต่ที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้ก็คือ จะเป็นการผูกประกบ 2 ค่ะ ใช้สำหรับต่อไม้หรือเสา2ต้นเข้าด้วยกัน วิธีการผูก 1. เอาไม้ที่จะต่อมาวางซ้อนขนานกันตรงปลายที่จะต่อ การวางซ้อนควรซ้อนกันประมาณเศษ1/3ของความยาวของไม้หรือเสาค่ะ 2. เอาเชือกผูกตะกรุดเบ็ดกับไม้ที่เป็นหลัก หรืออันใดอันหนึ่ง แล้วเอาปลายเชือกบิดพันกัน หรือว่าแต่งงานกันค่ะ แล้วพันรอบไม้ทั้งสองอันให้เชือกเรียงกัน 3. ความหนาของเชือกที่พันมีขนาดกว้างของไม้สองอันรวมกัน และเอาปลายเชือกพันหักคอไก่ คือพันรอบเส้นเชือกระหว่างไม้ 2-3 รอบ ดึงให้แน่นแล้วผูกตะกรุดเบ็ดบนไม้ที่มีต่อ หรือบนไม้อีกต้นหนึ่งที่ไม่ใช่อันเริ่มต้นผูกค่ะ ประโยชน์ของการผูกประกบ2นะคะ 1 คือใช้ต่อไม้หลายๆท่อนเข้าด้วยกันให้ยาว หรือใช้มัดไม้เข้าด้วยกัน 2. ต่อความยาวของไม้เพื่องานก่อสร้าง
นะครับอย่างที่คุณครูขวัญใจเกริ่นนำไปนะครับวันนี้คุณครูมีสาวสวยเลยนะครับในที่สอนระดับชั้นป.6 คงรู้จักชื่อยังครับนี่คือคุณครูอะไรคะ
ครูเบลค่ะ
ครูเบลนะครับวันนี้คุณครูเบลจะมาเป็นลูกคู่กับครูขวัญชัยจะมาสาธิตแล้วก็เสนอแนะในเรื่องของเงื่อนเชือกในการผูกแน่น การผูกแน่นนั้นส่วนใหญ่จะทำในวิชาบุกเบิกนะครับในวิชาบุกเบิกพวกเราเนี่ยต้องได้ทำแน่นอนถ้าไปอยู่ค่ายนะครับในเรียกว่าผจญภัยได้เพื่อนเถื่อนทานงานสนุกสุขสมเอาละครับ ครูเบลครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยของผูกแน่นนะครับที่จะใช้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะต่อเนี่ยเพื่อจะทำเสาธงลอยนะครับโดยการใช้ไม้พองเนี่ยสองไม้ไม้พองสองไม้นี่มีลักษณะเท่ากันคือความสูงเท่ากันแต่และต่อไม้พองต้องต่อ1ใน3ส่วนเห็นไหมครับ1ใน3ส่วนอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นธงขึ้นไปนะครับเงื่อนที่จะใช้ครับนักเรียนครับเงื่อนแรกคือเงื่อนของตะกรุดเบ็ดนะฮะตะกรุดเบ็ดทำเป็นไหมเราเคยเรียนมาแล้วแต่ละป.4 ครับ นะครับลงล่างนะครับขึ้นบน แล้วก็ลอดทำนะเสร็จแล้วเราก็แต่งงานเชือกนะครับถึงลัชชิ่งนั่นเองนะพอเสร็จแล้วเราก็หมุนไปเลยนะครับหมุนไปเลยนี่หมุน จะกี่รอบแล้วแต่ ให้อยู่ในความสมดุลของใครครับของเชือกแล้วระหว่างหมุนนี่ต้องดูปลายเชือกด้วยนะครับเดี๋ยวไปโดนหน้าสวยๆของคุณเบลไม่ได้ต้องดูด้วยนี่เสร็จแล้วก็จัดเรียงเชือกถ้าคนที่มีความชำนาญเนี่ยเขาจะจัดเรียงเชือกให้ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีความชำนาญเนี่ยเราต้องมีตัวลิ่มไว้เลยครับลิ่มไว้สอด ตรงกลางเนี่ยเพื่อเวลาเราหักคอไก่นะครับสมมติว่าได้รอบแล้วเราก็จะลงด้วยการหักคอไก่เห็นไหมครับนี่คุณเบล แยกออกหน่อยนึงเดี๋ยวเพิ่งรัดครับนี่นี่ครับ ครับ นี่ ก็จะเป็นหักคอไก่แบบนี้นะครับนี่ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆหนึ่งรอบดึงหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งรอบ หนึ่งรอบเห็นไหมหนึ่งรอบดึงหนึ่งครั้งหนึ่งรอบดึงหนึ่งครั้ง หนึ่งรอบเห็นไหมครับคุณเบลเห็นไหมอย่ารัดไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งรอบดึงหนึ่งครั้ง ประมาณ 6-7 รอบเสร็จแล้วเราก็จะลงด้วยเงื่อนนะครับ เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับแบบสอดนะแบบสอดโดยลงที่ไม้ใดไม้หนึ่งก็ได้นะครับไม้ใดไม้หนึ่งก็ได้นี่ นี่ นะถ้าบางคนทำเก่งๆเนี่ยก็จะไม่เหลือเชือกไว้เลยนะครับแต่นี่เวลาจำกัดนะครับเราก็จะ สาธิตให้พวกเราได้เห็นก่อนนะครับเพื่อนำไปปรับปรุงคราวหน้าเห็นไหมครับนี่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือการประกบ2นะครับก็จะมีอีกตัวตรงนี้เวลาเราทำอีกเส้นหนึ่งก็ต้องใช้ลิ่มนะครับรัดไว้เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้สอดเชือกได้นะครับเวลาแก้กันง่ายๆเองแก้ไปเลยนะครับนะเวลาแก้ออกมาเนี่ยเราต้องดูด้วยครับว่าเชือกหรือไม้เนี่ยไปโดนเพื่อนที่ร่วมทำงานกับเราหรือเปล่านะครับนี่ครับเนี่ยปึ๊บนะ ถ้าลองรัดแน่นหรือไม่แน่นนี่อยู่ที่ตัวหักคอไก่นะลูกหนูจำเลยนะครับที่ไอตอนที่ ผูกตามแนวนอนเนี่ยเราเรียงเชือกให้สวยนะครับถ้าเชือกไปขัดกันหรือขบกันเนี่ยเวลาหักคอไก่มันจะไม่ได้พอเสร็จแล้วเราก็ไม่มีอะไรมากเราก็ดึงออกเลยครับคุณเบลครับดึงออกเลยง่ายๆเพื่อความรวดเร็วนะครับ
ผูกกากบาท วิธีการผูกกากบาท 1. เริ่มผูกตะกรุดเบ็ดที่ไม้อันตั้ง หรือจะผูกอันขวางก่อนก็ได้ 2. เอาปลายเชือกที่ผูกตะกรุดเบ็ดบิดไขว้กับเชือก หรือเป็นการแต่งงานเชือกนะคะ แล้วดึงเชือกอ้อมใต้ไม้อันขวางทางซ้าย หรือขวาก็ได้ค่ะ ของไม้อันตั้งอ้อมไปทางหลังไม้อันขวาง ดึงเชือกขึ้นข้างบนทางซ้ายของไม้อันตั้ง 3. ดึงเชือกอ้อมมาทางด้านหน้าไม้อันตั้ง ไปทางขวาบนของไม้อันขวาง แล้วอ้อมเชือกไปทางด้านหลังไม้อันขวาง 4. ดึงเชือกลงใต้ไม้อันขวางทางขวาไม้อันตั้ง ดึงออกมาทางด้านหน้าไม้อันตั้ง พันอ้อมมาทางซ้าย แล้วเริ่มต้นจากซ้ายไปใหม่ค่ะ 5. ทุกรอบที่พันต้องเรียงเชือกให้เรียบร้อย พันเชือกวนไป3รอบ แล้วหักคอไก่ 2-3 รอบ เอาปลายเชือกผูกตะกรุดเบ็ดที่ไม้อันขวาง 6. ผูกตะกรุดเบ็ดคนละอันกับอันที่ขึ้นต้นผูกนะคะ ประโยชน์ของการผูกกากบาทนะคะ 1. ใช้ในการก่อสร้าง ทำนั่งร้าน ทาสีอาคาร 2. ใช้ในงานสร้างค่ายพักแรม อุปกรณ์การพักแรมค่ะ
แบบที่2เขาเรียกว่ากากบาทนะครับกากบาทนะจริงๆมี3อย่างครับกากบาทครับก็ทำเลยครับเหมือน ไม้กางเขนเลยนะครับไม้กางเขนเลยนะเห็นไหมครับนี่เอาไว้ข้างนอกครับอย่างนี้นะครูเบก็จับอย่างนี้ จับ นะส่วนของอัตราส่วนต้องเท่ากันนะครับว่าเราจะทำแบบไหนต่อเสร็จแล้วจำไว้ครับลูกจะขึ้นเงื่อนตะกรุดเบ็ดต้องขึ้นอันล่างหรือ ไม้หลักอันนี้ก็เรียกไม้หลักอันนี้ไม้รองนะครับขึ้นเงื่อนตรงนี้ครูเบลมือถอยนิดนึงนะครับเหมือนเดิมครับตะกรุดเบ็ด นี่ตะกรุดเบ็ดปึ๊บ เชือกเหลือหน่อยเดียวพอหมุนนะครับนะหมุนเสร็จแล้วเห็นไหมครับวางครับมันจะลองพอดีลูกนะครับเสร็จแล้ว ไม้รองนะครับ ขึ้นไม้หลักอ้อมไม้รอง อ้อมไม้หลักลงไม้รองให้เป็นรูปอะไรลูก รูปตัว U เห็นไหมครับให้เป็นรูปตัว U มันก็จะเป็นรูปตัว U อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับไม้หลักอ้อมไม้รอง ขึ้นไม้หลักเห็นไหม ทุกครั้งที่พันเชือกต้องพันเข้าข้างในลูกนะครับข้างใน เห็นไหมออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม ระวังนะครับเมื่อลอง เชือกจะไปดีดหน้าครูเบลนะฮะนี่เห็นไหมครับอันนี้ออกนอกพอขึ้นไม้หลักเข้าข้างใน เข้าในนี่ออกนอกเห็นไหมเชือกมันก็จะสวยนี่ เสร็จแล้วก็ลงด้วยอะไรครับหักคอไก่เห็นไหมนี่หักคอไก่หนึ่งรอบเหมือนเดิมลูกหนึ่งรอบดึงหนึ่งครั้ง หนึ่งรอบ ดึงหนึ่งครั้งนะครับระหว่างทำอย่าเล่นกันลูกนะครับอย่าตัวเองเข้าไปมัดกับเชือกเป็นกางเขนไม่ได้นะครับพอทำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเวลาเดินจะเดินลำบากเสร็จแล้วก็หมุนไป เชือกหนึ่งเส้นหนึ่งยาวประมาณ1.20 เมตรหนูก็พันไปลูกว่ามันจะพันประมาณเท่าไหร่นะครับเชือกสากลที่ฉันทำอยู่นะเสร็จแล้ว ลงด้วยเงินอะไรครับ ตะกรุดเบ็ดตะกี้หนูขึ้นไม้ไหนหนูขึ้นไม้หลักนะครับขึ้นตะกรุดเบ็ดไม้หลักหนูต้องลงตะกรุดเบ็ดที่ไม้รองนี่ ลงแบบสอดนะครับแบบสอด ก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับนะดึงไปเรื่อยๆปึ๊บ นี่ถ้าเชือกพอก็พอถ้าระดับแข่งขันนี่เขาจะมีการเก็บเชือกอันนี้ต้องเก็บจบแล้วครับอันนี้เป็น กากบาทเวลาเก็บเชือกก็เช่นเดิมครับนะครับ ก็เอาออกมาก่อนนะครับช้าๆต้องรีบลูกเพราะว่าเดี๋ยวไปโดนตาเพื่อนโดนหน้าเพื่อน เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอีกนะครับเห็นไหมครับเวลาจับเห็นไหมเห็นไหมครูขวัญชัยจะจับอย่างนี้จับเชือกถ้าหนูเวียงเวียงเวียงไปเนี่ยไปรีบแก้เนี่ย มันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ครับในความประมาทเห็นไหมเก็บง่ายๆนี่ เห็นไหมเก็บง่ายๆปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับ จบแล้วครับเงื่อน แบบที่สองคือกากบาท
ผูกทแยง วิธีการผูกทแยง 1. เอาเชือกพันรอบไม้เสาทั้งสองต้นระหว่างมุมตรงข้ามด้วยเงื่อนผูกซุง 2. เอาปลายเชือกบิดพันกับตัวเชือกแล้วพันรอบไม้เสาทั้งสองต้นตามมุมทแยงนั้น หรือว่ามุมตรงข้ามของคู่แรกค่ะ ประมาณ 3 รอบนะคะ แล้วพันเปลี่ยนมุมตรงข้ามคู่ที่ 2 อีก 3 รอบ แล้วพันหักคอไก่ 3. พันรอบเชือกระหว่างไม้เสานะคะ สัก 2-3 รอบ แล้วเอาปลายเชือกผูกตะกรุดเบ็ดที่ไม้เสาต้นใดต้นหนึ่ง จากนั้นเก็บปลายเชือกผูกตะกรุดเบ็ดที่ไม้เสาต้นใดต้นหนึ่งค่ะ แล้วก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อย ประโยชน์ของการผูกทะแยง 1. ใช้ในงานก่อสร้าง 2. ใช้ผูกเสาหรือไม้ค้ำยันเพื่อป้องกันเสาล้มได้ค่ะ
ต่อไปครับสุดท้ายคือทะแยงทะแยงจะเป็นวิธีเดียวที่ผูกเงื่อนไม่เหมือนคนอื่นก็จะใช้การผูกซุง วิธีการลักษณะการผูกซุงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเงื่อนนี้จะเอาไว้ผูก ลังหรือไม่ก็ต้นไม้ใหญ่ๆหรือก็ไม่ก็ซุงเลยให้ช้างลากระลูกเนี่ยนะครับนี่คือผูกซุงทำกากบาทอย่างนี้ไหมลูกเห็นไหมทำเป็นทะแยงนะครับแล้วเวลาผูกนะครับเวลาผูกให้ผูก ตัวนอนก่อนเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วก็พันตัวมันเอง พันตัวมันเองเสร็จแล้วก็ม้วน ม้วน ม้วนนะครับเนี่ยดูตามไปนะเสร็จแล้วดึงย้อนเห็นไหมครับ ให้ผูกตามแนวนอนก่อนนะครับเห็นไหม แนวนอน อันนี้จะสาธารณะดูนะลูกนะผูกทรงจะผูกยากเวลาทำจริงๆนะครับ อันนี้แนวนอนแนวนอนนะแนวนอนแนวนอนแนวนอนต่อไป ดูนะลูกนะแนวนอนนะต่อไปแนวตั้ง แนวตั้งเห็นไหมครับ เห็นไหมแนวตั้ง แนวตั้งเห็นไหมครับ แนวตั้ง แนวตั้งปึ๊บ ต่อไปแนวอะไรรู้ไหมลูกแนวขวางนี่แนวขวาง เห็นไหมพอแนวขวางปุ๊บมันก็จะเป็นหักคอไก่พอดีลูกปึ๊บนี่แนวขวาง ปึ๊บแนวขวาง ปึ๊บแนวขวาง ปึ๊บแนวขวางนะครับเชือกไปเรื่อยๆ หนูต้องการระยะเชือกให้ดีๆนะครับนะเสร็จแล้วยังไงลูก ลงด้วยตะกรุดเบ็ดจำไว้ว่าถ้าเป็น กากบาทให้ขึ้นด้วยเงื่อนผูกทรงแต่เวลาลงให้ลงที่ตะกรุดเบ็ด นะครับไม้ล่าง เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเห็นไหมแบบสอด ไหนคุณเบียร์ลองจับสิครับลงมาจับสิครับนี่เห็นไหมครับ นะก็จะเป็นทะแยงเห็นไหมครับทะแยงมันก็จะมีต่อกันไปเรื่อยๆนะครับเอาไว้ทำพวกเตาหม้อนะครับซึ่งป .5 กับป .6 ได้เรียนแน่นอนเอาละครับครบแล้วครับ3แบบในการผูกแน่นเพื่อไปทำวิชาบุกเบิกนะครับเทอม2นี่เราอาจจะได้ไปค่ายถ้าไม่มีโควิดนะครับเราจะได้ไปค่ายแล้วก็ไปทำเตาหม้อหรือทำเสาธงลอยอย่างตะกี้นี้นะครับคงเข้าใจนะครับอยากให้เรียนได้ทำตามหรือถ้าไม่เข้าใจนะครับดูคลิปดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณครูขวัญชัยจะมา เสนอแนะการเก็บเชือกแบบญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนะได้ไปญี่ปุ่นมาเนี่ยญี่ปุ่นเขาเก็บเชือกง่ายมากเพราะว่าสภาวะอากาศเขามันแปรปรวนตลอดอ้าว ทำเชือกแบบนี้เลยนะแบบแรกเลยนี่เลยครับพูดตามหัวใจนะ ฮันโดนี่ฮันโดฮันโดคือ2ต่อไป ฮันเด นี่ฮันเดต่อไป ฮันดือ ต่อไปเลยไหมครับ ฮันแหน่เห็นไหมครับเข้ากระเป๋าเรียบร้อยครับนี่แบบง่ายๆลูกนะครับเราอย่าไปยึดติดในการเก็บเชือกแบบโบราณโบราณนะครับตอนนี้มัน 4.0 แล้วเพราะงั้นทำอะไรต้องรีบเร่งนะครับอย่าลืมครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลายังเหลือนะหนึ่งเลยทำตามครับคุณพ่อแม่ตามด้วยนะคุณพ่อแม่ ฮันโดเห็นไหมเหมือนเดิม ฮันเด ฮันดือ ฮันแหน่เอาละครับไว้พบกันสัปดาห์นะครับวันนี้สวัสดีครับ